สวัสดีครับผู้ฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง เก้าหนึ่งสอง สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนามาติดตามรับฟังภารกิจของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนากันครับ กองบัญชาการกองทัพไทยหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาโดยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยสำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ สี่สิบเอ็ด ถึง สี่สิบหก สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคหนึ่งหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ หนึ่งสาม สำนักงานพัฒนาภาคสี่หน่วยบัญชาการทหารพัฒนาหน่วยส่งเสริมการเกษตรและสหกรณ์ที่สี่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาศูนย์บรรเทาสาธารณภัยหน่วยส่งเสริมการเกษตรที่สี่สำนักงานทหารพัฒนาหน่วยบัญชาการทหารพัฒนา จัดกำลังพลชุดบรรเทาสาธารณภัยเคลื่อนที่เร็วจำนวน สามสิบเจ็ด นายพร้อมรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด เก้าพัน ลิตรจำนวนหนึ่งคันและรถยนต์บรรทุกน้ำขนาด หกพัน ลิตรจำนวน สิบห้า คันสนับสนุนภารกิจในการช่วยเหลือเกษตรกรชาวสวนทุเรียนที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่ แปด อำเภอของจังหวัดชุมพรและจังหวัดใกล้เคียงโดยบูรณาการกำลังพลและยุทโธปกรณ์กับเหล่าทัพและจังหวัดชุมพรที่ประสบปัญหาภัยแล้งในพื้นที่อำเภอสวีอำเภอทุ่งตะโกอำเภอหลังสวนอำเภอพะโต๊ะและอำเภอละแมจังหวัดชุมพรจำนวน ห้าสิบหก เที่ยวรวม สามแสนสี่หมื่นแปดพัน ลิตร และช่วงนี้มาติดตามรับฟังเสียงสัมภาษณ์จากพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบในพื้นที่ครับ
ความรู้สึกอย่างไรบ้างครับ ที่ได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพบก
อ๋อครับก็มีความรู้สึกปลาบปลื้มและก็ยินดีนะครับที่ได้มาช่วยเหลือ พี่น้องชาวบ้านในพื้นที่ในช่วงวิกฤตภัยแล้งนะครับที่มีความเดือดร้อนในในในเรื่องน้ำนะครับก็ ขอ ฝาก นะครับ ขอบคุณรัฐบาลแล้วก็เจ้าหน้าที่ฝ่ายทหารที่ได้มาช่วยเหลือดูแลบรรเทาให้กับพี่น้องในพื้นที่นะครับของตำบลนาโพอำเภอสวีนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งของเทศบาลนาโพพัฒนาของ นำโดยของนายกสมคิดประทับแก้วนะครับก็ได้ช่วยเหลือกันให้ชาวบ้านอย่างน้อยก็เพื่อบรรเทาทุกข์ในช่วงระยะหนึ่งก่อนนะครับ
ครับสวัสดีครับผมนายโสพลมีแก้ว หมู่ที่แปดตำบลบางน้ำจืดอำเภอหลังสวนจังหวัดชุมพร ขอขอบคุณ รัฐบาล และทหารกองทัพไทย ที่มาช่วยเหลือภัยแล้งในครั้งนี้ ของกับผม เกี่ยวกับสวนทุเรียน ที่กำลังเดือดร้อน กับผมขอขอบคุณ มากที่สุดครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอสวัสดีกับผมนายมณีทิเชนานะครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่บ้านแนบนา ตำบลตะโกอำเภอตะโกจังหวัดชุมพรนะครับก็ มีความยินดีนะครับที่ทางหน่วยจัดการนะครับให้ น้ำนะครับความเดือดร้อนแก่ประชาชนนะครับหมู่ที่ มีครัวเรือนประมาณสองร้อยกว่าครัวเรือนนะครับตอนนี้ก็ขาดน้ำบริโภคและอุปโภคอย่างมากนะครับก็ขอขอบคุณนะครับทางรัฐบาลนะครับโดยนายกรัฐมนตรีและทหารบกนะครับ ทบที่สิบสี่นะครับที่มาช่วยนะครับแล้วก็ ผู้ว่าราชการจังหวัดชุมพรนะครับก็ให้ รถนะครับมาทุกอำเภอนะครับอำเภอตะโกมีที่คันนะครับก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่มาช่วย ในวันนี้นะครับช่วยเหลือเป็นพี่น้องประชาชนนะครับที่เดือดร้อนจริงๆนะครับเรื่องน้ำบริโภคและอุปโภคนะครับเรื่องการเกษตรที่บายที่ลั่งนะครับเอาให้พอได้นำดื่มน้ำใจให้ได้ก่อนนะครับก็ไม่ได้หมานะครับท่อมในนามตัวแทน ผู้ใหญ่หมู่ที่ตำบลตะโกอำเภอตะโกจังหวัดชุมพรนะครับก็ขอบคุณรัฐบาลและขอบคุณผู้ว่าและก็ขอบคุณทหารทุกหน่วยงานนะครับที่ร่วมด้วยช่วยกันนะครับในวันนี้ได้
จบข่าว อับดุลการีหะสนิ อ่าน